สวัสดีครับวันนี้ก็มีเวลาว่างอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะเอาประเด็นเรื่องการทำสัญญากู้นะครับที่ มีข่าวนะครับเกี่ยวกับดาราปอปาครับกับ ดารานางแบบลอลิงนะครับ ก็ผมก็ไปดูในเรื่องของข้อกฎหมายมานะครับเพื่อว่าอาจจะเอามาปรับกับกรณีนี้ได้เหมือนกันนะครับนะเราไปดูกันนะครับนะ ในเรื่องข้อตกลงให้คิดดอกเบี้ยทบต้น จะทำไว้ตั้งแต่ทำสัญญากู้เลยได้หรือไม่นะก็ไปดูกันนะครับมีตัวอย่างให้เห็นนะเขาบอกว่าการคิดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ลูกหนี้เนี่ยต้องเสียให้แก่เจ้าหนี้ นะครับเพราะเมื่อไปหยิบยืมเงินจากคนอื่นก็ย่อมต้องให้ค่าตอบแทนแก่เจ้าหนี้นะครับเจ้าของเงินเป็นธรรมดานะครับ นอกจากดอกเบี้ยนะครับจะเป็นค่าตอบแทนแล้วนะ ยังทดแทนความเสี่ยงของการให้กู้ยืมด้วย นะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกหนี้ก็อาจจะเบี้ยวไม่ชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ตามกำหนด แต่การจะคิดดอกเบี้ยได้มากน้อยเพียงใดก็มีหลักเกณฑ์ของกฎหมายกำหนดไว้ด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องการคิดดอกเบี้ยทบต้นปัญหาที่จะนำมากล่าวนะครับ ในตอนนี้จะเป็นกรณีที่เจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ย ได้ทำข้อตกลงกันไว้แต่แรกให้นำดอกเบี้ยที่ค้างเกิน1ปี นะมาคิดดอกเบี้ยทบต้นจะมีผลใช้บังคับได้หรือไม่เพียงใดนะ เราไปดูตัวอย่างกันนะครับนะ เช่น นางปอปานะได้กู้ยืมเงิน จาก นางสาวลอลิงนะครับ เป็นเงินจำนวน 200,000 บาทสมมุตินะ ตกลงเสียดอกเบี้ยให้ในอัตรา15% ต่อปี ในสัญญากู้ข้อ1นะครับได้เขียนไว้ว่า หากนางปอปานะครับค้างชำระดอกเบี้ยเกินกว่า1ปีนะนางปอปายินยอมให้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระ มารวมกับเงินต้นเดิมเป็นเงินต้นใหม่ แล้วให้คิดดอกเบี้ยจาก เงินต้นใหม่ และจะคิดทบไปทุกปีจนกว่าจะได้รับชำระหนี้ครบถ้วนตามสัญญา นะต่อมานะครับนางปอปานะครับ ผิดนัดชำระหนี้ จนเป็นเหตุให้ นางสาวลอลิง ฟ้องนางปอปาต่อศาลเพื่อบังคับให้ชำระหนี้ทั้งหมด โดยหนี้ที่ นางสาวลอลิงนะครับ นำมาฟ้อง นะครับนางสาวลอลิงเนี่ยได้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปีมารวม เป็นเงินต้นและขอคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินที่รวมกันนั้นได้ นะครับเอามารวมกันด้วยนะครับนะ ต่อมานะครับ นางปอปาต่อสู้ว่าการคิดดอกเบี้ยของนางสาวลอลิงเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะเพราะเป็นการคิดดอกเบี้ยทบต้น การจะคิดดอกเบี้ยทบต้นได้จะต้องมีการตกลงระหว่างเจ้าหนี้ และลูกหนี้ ภายหลังจากที่ผิดนัดและมีดอกเบี้ยค้างชำระเกิน1ปีไปแล้วนะไม่ใช่การตกลงกำหนดไว้ตั้งแต่ต้นในสัญญากู้ ข้อตกลงดังกล่าวจึงเป็นข้อสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะ ในการคิดดอกเบี้ยทบต้นนี้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 655 นะ เขาได้กำหนดไว้ว่าห้ามไม่ให้คิดดอกเบี้ยในดอกเบี้ยที่ค้างชำระ แต่เมื่อดอกเบี้ยค้างชำระไม่น้อยกว่า1ปีแล้วคู่สัญญากู้เนี่ยจะมาตกลงกันให้เอาดอกเบี้ยทบต้นนั้น เข้ากับต้นเงินแล้วคิดดอกเบี้ยในจำนวนเงินที่ทบต้นเข้าไป นะ โดยข้อตกลงนี้ต้องทำเป็นหนังสือ หลักการตามมาตราดังกล่าวนี้นะครับเป็นเรื่องของการห้ามคิดดอกเบี้ยทบต้นเพราะจะทำให้เป็นภาระแก่ลูกหนี้มากนะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับเมื่อดอกเบี้ย ค้างชำระนานเข้าก็อาจไม่เป็นธรรมแก่เจ้าหนี้ด้วยเช่นกัน นะกฎหมายเขาว่าอย่างนี้นะครับเพราะหากมีการชำระหนี้ตรงตามกำหนดเวลาแล้วเนี่ยเจ้าหนี้ย่อมนำดอกเบี้ยที่ ได้รับชำระนั้นเนี่ยไปหาผลประโยชน์ทางอื่นซึ่งอาจเป็นการให้ลูกหนี้คนอื่นมายืมหรือมากู้ไปก็ได้ซึ่งจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยได้ประโยชน์จากเงินที่ได้รับชำระนั้นด้วยนะ แต่เมื่อลูกหนี้เนี่ยไม่ชำระหนี้ตามกำหนดย่อมทำให้เจ้าหนี้เนี่ยขาดโอกาสที่จะนำดอกเบี้ยที่จะได้รับชำระเนี่ยไปทำประโยชน์ได้ นะ กฎหมายจึงเปิดช่องให้มีการตกลงกันได้ว่าหากดอกเบี้ยค้างชำระเกินกว่า1ปีนะครับ และอาจยอมให้นำดอกเบี้ยที่ค้างนานกว่าที่กฎหมายกำหนดนั้นเนี่ยมาทบเข้ากับต้นเงิน และคิดดอกเบี้ยจากยอดเงินที่ทบเข้ากันนั้นได้นะแต่ข้อต่อสู้ นะครับของนางปอปา อยู่ตรงบทบัญญัตินี้นะครับนี่เองนะครับที่ว่าการตกลงให้คิดดอกเบี้ยทบต้นที่กฎหมาย ให้ทำได้นั้นเนี่ยจะต้องตกลงกันเมื่อใดนะโดยนางปอปาเนี่ยนะ ต่อสู้ว่าการตกลงนี้เนี่ยต้องทำภายหลังจากที่ดอกเบี้ยค้างชำระเกิน1ปีแล้วเจ้าหนี้ลูกหนี้จึงมาตกลงกันภายหลังให้คิดทบต้น ไม่สามารถตกลงกันตั้งแต่ต้นขณะทำสัญญากู้ยืมให้คิดดอกเบี้ยทบต้นได้นะ ตามบทบัญญัติกฎหมายนะครับไม่ได้กำหนดบังคับไว้นะครับโดยเฉพาะว่าต้องตกลงกันเมื่อดอกเบี้ยค้างชำระเกิน1ปีแล้วดังนั้นนะครับคู่สัญญาเนี่ย จึงอาจตกลงกันตั้งแต่ต้นได้ว่า ให้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปีเนี่ยครับมาทบเข้ากับเงินต้นนะครับข้อตกลงระหว่างนางปอปาและนางสาวลอลิงเนี่ยดังกล่าวเนี่ยจึงไม่ขัดต่อกฎหมายและใช้บังคับได้นะยังไงก็ตามนะครับสิทธิในการคิดดอกเบี้ยทบต้นของเจ้าหนี้เนี่ยในลักษณะนี้เนี่ยมีเพียงเฉพาะ ในส่วนดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปี ก่อนวันฟ้องเท่านั้นนะครับแต่ส่วนดอกเบี้ยที่ค้างชำระภายหลังวันฟ้องเนี่ยไม่อาจขอให้นำมาคิดทบต้นได้อีก นะ ดังนั้นนะครับในสัญญากู้ยืมเนี่ยเจ้าหนี้และลูกหนี้เนี่ยตกลงกันแต่ต้นให้นำดอกเบี้ยที่ค้างชำระเกินกว่า1ปีเนี่ยมาทบเข้ากับต้นเงินและคิดดอกเบี้ยจากผลเงิน จากยอดเงินที่ทบต้นเข้าด้วยกันนั้นได้ โดยอาจตกลงไว้ตั้งแต่ต้น หรือตั้งแต่ขณะทำสัญญากู้ได้นะแต่สิทธิดังกล่าวมีอยู่เฉพาะดอกเบี้ยที่ค้างชำระ เกินกว่า1ปีจนถึงวันฟ้องเท่านั้น นะจะขอให้คิดดอกเบี้ยทบต้นในส่วน หลังวันฟ้องไม่ได้นะอันนี้เป็นฎีกาปี65นะครับนะ ก็ไปดูกันนะบางทีมีคนมาถามว่าเอาเลขฎีกาตรงไหนครับ มาบอกหน่อยก็ลองไปค้นดูกันครับแต่มันเป็นฎีกาปี65นะครับนะผมบอกได้คร่าวๆแค่นี้นะแล้วเราไปวินิจฉัยดูกันว่า ระหว่าง ดาราปอปากับนางแบบลอลิงเนี่ยนะใครได้เปรียบเสียเปรียบกว่ากันนะก็เอาฎีกานี้ลองไปปรับดูนะครับนะก็พูดง่ายๆคือดอกเบี้ยที่เขา มีปัญหากันนะครับบอกว่าเอ้ยคุณคิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด อย่างนี้ คุณไม่ได้นะคุณได้แต่ต้นเงินนะหรือว่าให้มัน ไม่สามารถจะมาเรียกร้องได้เลยนะครับไปฟ้องก็ไม่ได้นะแต่มันไม่ใช่ในฎีกาเนี่ยมันบอกไว้ชัดเจนว่า มีข้อตกลงกันในเรื่องของการคิดดอกเบี้ยนะถ้ามันเกินกว่า1ปีนะครับค้างเกินกว่า1ปีเนี่ยให้เอาไปทบต้นได้นะครับนะ คือทบต้นได้ ตั้งแต่ที่มันเกิน1ปีจนถึงวันฟ้องนะครับแต่หลังจากฟ้องเนี่ยเอาไปทบต้นไม่ได้นะครับนะจนกว่าจะชำระเสร็จเนี่ยเอาไปทบต้นไม่ได้ก็มองดูแค่นี้แล้วกันว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบกว่ากันนะครับก็ สำหรับ ในวันนี้นะครับก็เอาฎีกาเนี้ยมาคุยกันนะครับจะได้ ไม่มีข้อขัดแย้งกันนะครับระหว่าง2คนนะพูดง่ายๆเลยก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ